สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ คุณผู้ชมที่ติดตามผลงานของลูกชายไรอัน เพราะความน่ารักของลูกชายได้ซึมซับเข้าไปอยู่ในหัวใจของทุกท่านแล้วนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าหนุ่มไรอันจะไปงานคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตาม ก็จะมี เอฟ ซี แฟนคลับตามไปให้กำลังใจมากมาย หลายท่านเลยทีเดียวนะครับ แต่ละงานนะครับ หนุ่มคนนี้ก็จะมีโมเมนต์ความน่ารักให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมกัน และไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านทำไมต้องหลงรักหนุ่มคนนี้ แบบไม่มีเงื่อนไข และในงานล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งขณะที่ไรอันทำการแสดงอยู่ นั่นเองนะครับ จาก เฟซบุ๊ก ของมะปราง ได้แจ้งใน เฟซบุ๊ก ว่าเวทีติดกันกับเวทีลิเก เรามันสายนักร้องอ่ะเนาะกลัวทับทางกันต้องเก็บไม้ เก็บมือ ไรอันก็เลยร้องมาในแนวลิเกบางท่อนนะครับ ไปรับฟัง รับชมกันเลยนะครับ
เอาเพลงมันเป็นอย่างนั้นเลยมั้งอยากรักเธอ โอ้ย ไอ้แจ๊คบางหล่น ฮะ มาจะกลับมาแย่งเขา จะยืนอย่างนี้แหละ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึง ถึงซึ้ง กับเธอ วันวานได้แต่ละมา อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยวอยากแย่งเขาอยากเกี่ยวใจเธอมาครองเพราะพี่รักน้อง คนเดียว
คือความน่ารักของลูกชาย
อ่ะ ขอ
บนเวทีคอนเสิร์ตล่าสุดที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม และวันนี้นะครับ ที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาด ในงานบรรจุกระดูก วัดท่าเกวียน ตำบลคลองคอย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เริ่มในเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ตามไปให้กำลังใจลูกชายกันเยอะๆด้วยนะครับ และมาปิดท้ายกับรางวัลจากสนุก ดอท คอม ได้ประกาศผลรางวัล โดยลูกชายไรอันได้รับรางวัล จากผลคะแนนที่ เอฟ ซี Fan Club ได้ช่วยกันโหวตจากสนุกสุดจัด สองพันยี่สิบสาม สาขานักร้องลูกทุ่งยอดนิยมนะครับ ขอแสดงความยินดีกับลูกชายไรอันด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวใหม่ล่าสุดของลูกชายไรอันกาดมันดีนะครับ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ